ฮัลโหลกุ้ย เออพี่อยู่ที่บริษัทนั่นแหละ ได้ เองเข้ามาหาพี่ได้เลยนะ โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
พี่ฟูใครเหรอครับ
ไอ้กุ้ยอ่ะ
ไอ้กุ้ย
อืม
พี่จะไปสนใจมันทำไม
เออนะ
เมื่อก่อนชอบมาหาเราบ่อยๆตั้งแต่ที่มันไปทำธุรกิจได้ดีได้ดี จนร่ำรวยอ่ะ ก็ไม่มาหาเราอีกเลยนะ ครั้งที่แล้ว ผมจะไปเที่ยวหามันที่บริษัท ก็จะดื่มชาแล้วก็มาเหมือนกันสักหน่อย ดูเหมือนว่าเขาไม่ต้อนรับผมเลย กลัวว่าผมจะยืมเงินเขาอ่ะ
พอเถอะนะ เราเป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปีแล้ว ใครนิสัยยังไงก็รู้อยู่แก่ใจ เดี๋ยวยังไงมันมาเนี่ย ก็ช่วยมีมารยาทหน่อยนะ
จะไปสนใจมันทำไมช่างหัวมันสิ
สวัสดีครับพี่ฟู
สวัสดีกุ้ย ลมอะไรหอบแกมาถึงนี่วะ
อ๋อ พอดีว่าผมผ่านมาแถวนี้ก็เลยว่าจะแวะมาดื่มชาพี่สักหน่อยครับ
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
อย่าไปพูดถึงเลยพี่ ไปร่วมลงทุนกับเพื่อนอ่ะ โดนเพื่อนโกงเงินไปหมดเลย
อ่ะ เองเนี่ยโดนโกงดื่มชากันไหม
ลืมพกบุหรี่มา หง ขอบุหรี่สักตัวนี่
กูเลิกสูบไปละ
มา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 ดื่มชากันมามา คุย พี่ดีใจนะที่เองมีเวลามาเที่ยวหาพี่ แต่พี่ก็อยากว่าเองหน่อยวะ ช่วงก่อนที่เองได้ดิบได้ดีอ่ะ เองไม่เคยมีเวลาให้เพื่อนฝูงเลย เพื่อนๆชวนกันไปกินข้าวชวนเองกี่ครั้งกี่ครั้งก็โดนเองปฏิเสธ ทำไมเหรอ กลัวเพื่อนๆจะยืมเงินเหรอ เพื่อนฝูงกันอ่ะ ชวนกันกินข้าวพบปะสังสรรค์กันก็เพื่อกระชับความสัมพันธ์ไมตรีกัน แต่สิ่งที่เองทำอ่ะ ไม่สนใจเพื่อนฝูงทำตัวหยิ่งยโส พี่ไม่รู้จะว่าเองยังไงดี
พี่ฟูพี่ไม่ต้องพูดละผมผิดเองเมื่อก่อนอ่ะผมไม่ดีแต่ตอนนี้อ่ะผมรู้ตัวแล้วพี่
เองรู้ตัวก็ดีแล้วมีใครบ้างล่ะไม่เคยทำผิดพลาด แล้วสถานการณ์ที่เองเจออยู่ตอนนี้ เองก็อย่าคิดมากนะ อายุเองก็ยังน้อยยังมีโอกาสอีกเยอะ ขอแค่เองอ่ะอย่าเพิ่งท้อใจ
ได้ครับพี่ ไหนๆพวกพี่ก็รู้เรื่องผมหมดละ อืมวันข้างหน้า มีอะไรดีๆก็อย่าลืมแนะนำน้องคนนี้ด้วยนะ แต่ว่าแต่ ช่วงนี้พี่พอสะดวกไหมพี่ ผมว่าจะยืมเงินพี่สักหน่อย เพื่อผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนพี่
เอาล่ะ ไหนๆเองก็มาหาพี่ถึงที่นี่แล้ว เองกล้ายืมพี่ตรงๆแบบนี้ แล้วจะให้พี่ปฏิเสธได้ไงล่ะใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบกว่าปี อ่ะ นี่เงินแสนหนึ่ง เองเอาไปใช้ก่อนนะ เรื่องอื่นเราค่อยๆว่ากัน
พี่ฟู่ พี่รวยระดับไหนใครๆเขาก็รู้ พี่ให้ผมยืมเงินแค่แสนเดียวเนี่ยนะ พี่จะงกไปถึงไหนเนี่ย กับเงินแค่แสนเดียวมันจะเอาไปทำอะไรได้ เห็นผมเป็นขอทานหรือไงพี่
นี่กุ้ย ตอนนี้เงินแสนเดียว มันไร้ค่าสำหรับมึงแล้วใช่ไหม เมื่อเอาออกมาให้กูดูสิสองแสนอ่ะมีไหม เอามาสิเอามาดิ
นี่มึง
พอได้แล้ว กุ้ย ตอนนี้มึงไม่เห็นค่าเงินแสนหนึ่งแล้วใช่ไหม เงินแสนเนี้ยมันก็เป็นเงินที่พี่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของพี่ ตอนที่เองได้ดิบได้ดี พวกพี่อ่ะ ก็ไม่เห็นพึ่งอะไรเองได้เลย ตอนนี้เองเจอปัญหา เองตกที่น่าลำบาก พวกพี่ก็ยังยอมที่จะช่วยเอง ก็เพราะความสัมพันธ์ที่เราเป็นเพื่อนกันมาสิบกว่าปี ปัญหาที่เองเจอตอนเนี้ย มันเป็นเพราะตัวมึงทั้งหมด คนที่เขามีความรู้ความสามารถอ่ะเขาไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเขาเริ่มต้นที่เงินเท่าไหร่ เขาก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้ กุย เองไม่เห็นค่าเงินแสนนี้แล้วใช่ไหม งั้นพี่เก็บแล้วนะ
เออพี่
กุย พี่ช่วยเหลือเองอ่ะมันคือความเมตตาแต่ถ้าพี่จะไม่ช่วย มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ บนโลกใบนี้อ่ะ คนที่น่าสงสาร ก็มีความน่าสมเพชเหมือนกัน ผมนั่งนิ่งทำไมอ่ะส่งแขกสิ
เชิญ